สวัสดีครับพบกับผมพาโตนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Game Ragnarok Online นะครับ ของ อี เอ็กซ์ อี Server Tor นะครับ โอเค หลังจากที่ผมซุ่มเก็บเลเวลมา หลายวันอยู่เหมือนกันนะว่าแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบเจ็ดแล้วครับ แล้วก็ job สี่สิบเก้า ผมเลือกที่จะเปลี่ยนอาชีพตอน job ห้าสิบนะครับ โอเค ตอนนี้ อย่างที่บอกอะผมก็ ใกล้ละ เก็บเลเวลมาอยู่หลายที่นะ ก็ ไม้แดงจนสี่สิบเอยไปออกเขียวบ้างจนห้าสิบเอยแล้วก็พอปินเอยอะไรเอยต่างๆนานาแล้วก็ สุดท้ายครับ มาลงเอยที่ท่อระบายน้ำครับ แมงสาบเขียว ไปอีกปะหนึ่งแบตผมหลุด โอ้ย แบตหลุดเฉยเว้ย สักครู่นะครับสักครู่ โอเคเมื่อกี้โน้ตบุ๊กแบตผมหลุดครับ โอเคแต่เขาบอกแมงสาบเขียวมันจะขึ้นเยอะเหรอ เนื่องจากแมงสาบเขียวปริมาณมันเยอะครับ แล้วก็ดูที่ อี พี ได้ตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกับ job สองร้อยยี่สิบสี่นะครับ มันเยอะประมาณ ศูนย์จุดสอง ต่อตัว มาเรื่อยๆฮะ ถ้าผมสามารถไม่ต้องเบรกเดียวตายหมดเลย ถ้าผมสายวิทย์ผมโดนเยอะหนึ่งแค่ไม่ต้องกดเล่นเลย ระวังแบบนี้อย่างเดียวก็คือหนูม่วง นี่ผมได้ นี่เป็น Slayer สามซอสชัวร์น้ำหนักร้อยสามสิบ ตอนนี้เป็นการ์ดสล็อตอีกอันหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ของตัวผมอย่างที่เห็นนะฮะมีชิลดูที่เป็นแรอันหนึ่งฮะส่วนพวกรองเท้ากับนี่ผมเอาไปให้ ตัว ตัวแฟนผมใช้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบุหรี่ไว้กันแมลงสามเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็ถึกพอสำหรับนักดาบสายวิทย์นะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนสายตัวเองเป็นสายมิกนะฮะว่าสายวิทย์จริงๆเนี่ย ของแพทเนี่ยมันเล่นยากเพราะมันเป็น renew renew ปุ๊บมันเปลี่ยนแปลงค่าระบบ defense ใหม่หมด เมื่อก่อน full plate full plate defense สิบตอนนี้เป็นเจ็ดสิบ ทำให้มันแบบ defense เยอะไปก็โดนตบแรงอยู่ดี ผมไปดูไฮออกตบโดนเบียสามสี่ร้อยผมก็จุกฮะ สุดยอดเลย เนื่องจากผมเล่นสายวิทย์นะครับ ก็เลเวลช้า เฮ้ยไม่ไปไหนเลย ก่อนหน้านี้ผมไปเก็บทอยจนเลเวลห้าสิบห้าเนี่ย ทอยแฟกไปตีไอ้พวกคุกกี้ชั้นแรก ชั้นสองไปละไหวอยู่แต่ว่า คนเยอะเกินแล้วก็พวกเขาเป็นพวก โจรนักธนูเนี่ยตีไวยิงไวแบบก็โดนแจมรัวๆเลย โอเค job up โอเค job ห้าสิบแล้ว โอเค ไม่รอช้าผมไปเปลี่ยน ไนท์ แล้วครับ ลาก่อนท่อใบน้ำอันโซโครก พอ job ห้าสิบปุ๊บทุกอย่างก็จะเก็บไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ job นะ job ไม่มีให้เก็บอะตัน โอเคครับไปเปลี่ยนเป็น ไนท์ ตั้งแต่จะเปลี่ยนได้สองอาชีพก็คือ ไนท์ กับ Crusader แต่ว่านี่มันติดงานเปลี่ยนอาชีพของ Crusader ไป เลยมีแต่ ไนท์ ก็เลยต้องเป็น ไนท์ เท่านั้น อันนี้ผมเล่น skill แปลกนะคือ Bash สิบ Magnum Break สิบนะครับ แล้วก็ Provoke ห้า Endure สี่ หลายคนอาจจะ Magnum Break อัพแค่สามเพื่อเป็นทางผ่านมา Bowling Bash แต่ผมอัพสิบเลย เพราะผมคิดว่ามันก็โอเคอ่ะมันดี เสียงเยอะคือใช้ พี เยอะไปหน่อย แต่มันทำให้เราเพิ่ม damage ส่วน skill เสริมผมทำหมดแล้วครับ เอ พี Recovery แล้วก็ Turbo ส่วน Berserk Auto Berserk ผมไม่ทำเพราะว่ามันมีผลเสียกับร่างกายเยอะกว่า มันเหมาะกับสาย เอ จี ไอ ครับถ้าติดมันเหมือนติด Provoke เลือดสิบอ่ะเพราะ Provoke สิบมัน defense ลดเท่าไหร่ลดไปห้า defense ลบไปห้า defense ลบไปห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ความจุดหายหมด โอเค ไปเปลี่ยนอาชีพดีกว่า ไม่เสียเวลานะครับ นี่คือหมอนาร่าเจ้ามีไนท์ช่วยหรือเปล่า การเป็นไนท์ครับผม ยี่ยิ่งนะผู้กล้าพร้อมที่เป็นไนท์แห่งอศวินพอนเทร่า จะอยู่เคียงข้าง <coughs> จะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป โอเค ขอไม่อ่านแล้วกันนะฮะ มันจะเยอะไป job สี่สิบ ครับท่าน ดีมากข้าดีว่าเจ้าจะกลายเป็นไนท์ ชื่อของเจ้าว่าไงเนี่ย อืมนายสุดใจ ถูกไหม ข้าจะบอกข้าจะบอกกระบวนการสู่การเป็นไนท์เจ้าต้องมาเผชิญหน้ากับไนท์ ของเราแบบตัวต่อตัว ซึ่งพวกเขาจะทดสอบขั้นต่างๆ ไนท์ทุกจะมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเจ้าสมควรเป็นไนท์ ฉันต้อง เอ้ยต้องเอกฉันท์เท่านั้น หากมีใครค้านแม้แต่คนเดียว เจ้าก็จะไม่ได้เป็นไนท์ หากเจ้าต้องการเป็นไนท์จริงๆแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามปรารถนาของเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นไนท์ที่แท้จริงได้ เอาละไปกันได้แล้วพบกับไนท์ของเราที่รอเจ้าอยู่ หลังจากผ่านการทดสอบแล้วทั้งหมดแล้วกลับมาที่นี่ โอเค คนแรกให้คุยกับใครฟะ ยังไงให้ช่วยไหม ทำให้ข้าเป็นไนท์หน่อย ดอกไม้งาม ก็มาจากดอกไม้ที่ตูม ดอกไม้ตูมจำเป็นต้องใช้เวลาในการ อะไรวะ ฟูมฟักตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีหนทางของมัน มันเอง จุดจุดจุดดูคนอื่นๆก่อนสิ ฟัก โอ้ เจ้าการทดสอบตกลงเชื่อคนนี้คนแรกนะครับ อื่นมาข้าน่าจะไปพบนายคนอื่นก่อนนะ เอากำ คุยกับใครฟะ เอาหามก่อน อ่า ที่ไงแอนดิว ใครว่าแอนดิว คนไหนคือแอนดิว นี่ไงเซแอนดิว ใครรับการทดสอบ โอ้ เจ้าเป็นคนหนึ่งอยากเป็นไนท์ เจ้าชื่อนายสุดใจใช่ไหม ข้าเป็นไนท์ประจำไนท์กิลแห่งพอนเทล่า ชื่อแอนดิว แล้วกูไม่อ่านแล้วกัน ข้าดูแลเรื่องการทดสอบ ขั้นตอนแรก นี่ข้าอยากรู้ก็คือความขยันเรื่องคุณสมบัติของไนท์ บ้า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 ไม่อ่านแล้วครับ ข้าเป็นนักดาบหน้าเวลาจริงการทดสอบ อ๋อ เขาไม่ทดสอบแล้วครับ เพราะว่าผม job ห้าสิบนะครับ ก็เลยไม่ต้องหาของ รัดเลยรัดเลย การทดสอบที่เจ้าในด้านการทดสอบก็คือว่าจะอยู่ไหนมากแค่ไหนโอเคพวกตอบคำถามใช่ไหมเอาละอย่าประมาทละข้าใช้เวลา ข้าใช้เวลาไม่นานหรอกข้าจะถามสั้นๆเจ้าควรพบที่คนไหนนี่ใช่ไหม จะเริ่มแล้วนะ ไนท์ต้องเป็น ไนท์เป็นจ็อบที่มีความเร็วการป้องกันโจมตีและทักษะดาบสองมือสูง อาวุธที่อาวุธอะไรที่เจ้าไม่สามารถใช้ทักษะ Two Hand Quicken ได้ เป็นเบิร์กซิครัช ดีมากตามต่อไปเดี๋ยว skill หน่อยอะไรที่ skill จะเป็นต้องมีก่อน Going Bash นะครับ อะไร ไม่ใช้ ไม่ต้องเบรกจำเป็นสิ Two Hand Sword ไม่จำเป็นนะครับ เอ้าผิดเฉยเลยเว้ย ถ้าไม่รู้เราไม่ทำให้คนอื่นด้วยกันชิบหายแล้วครับผมตอบผิดข้อหนึ่ง ตอบใหม่ก็ได้ Flamberge Two Hand Sword ไม่ต้องรีบไม่อยากจะเป็นอ่ะ Provoke ครับ Provoke เวลสิบไม่จำเป็น นะนะใช้ยูหอกได้ยูหอก อะไรยิ่งใช้ยูหอกมันเป็นต่อ Bandit Spear ชิบหายแล้วครับ Bandit Spear Bandit Spear Bandit Spear พิก spear boomerang พิกแล้วกันครับ ผิดชิบหายแล้ว <laughs> ผมจำ skill ของ Knight ไม่ได้นะครับพูดตรงเลยนี่ผมไม่ได้เปิดเฉลยด้วย โอเคอ่า Provoke Spear boomerang แล้วกัน โอเคถูกต้องชนิด มาเสมือนอื่นว่า ข้อไหนคือหอกที่สามารถทำลาย ธาตุอ๋อไอ้ monster วิญญาณธาตุเลเวลสาม ก็เป็นหอกธาตุนะครับ Lance ตัดทิ้งไปเลย หอกบาโฟตัดทิ้งไปเลย หอกนี่ครับหอกไฟฟ้า เจ้าเป็น Knight เจ้าสามารถขี่ไปโกโก้ได้แต่ความเร็วในการโจมตีจะช้าลง สามารถเรียนรู้แข่งบ้านมาตอรี่เพิ่มความการโจมตี ความเร็วการโจมตีเร็วขึ้นเท่าไหร่โอเคอันนี้รู้ สามนี่ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะ หนึ่งจะเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้าสิบเจ็ดสิบห้า น่าจะเจ็ดสิบนะ ชิบหายแล้วผิดอีก เฮ้ยลุง ข้อเดียวคือไม่ได้เลยนะครับ คือผมไม่ได้อ่านคู่มือเกี่ยวกับ Knight มาก่อน ก่อนหน้านี้ผมเล่น Sword ผมเล่นเป็น Crusader มาตลอดเลยนะ เพิ่งจะมาเป็น Knight แหละ อ่ะ สามคือแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เอาละ จะวิกฤตกันไหมแค่ไหน นี่ให้ถามส่วนตัวแล้วกัน เมื่อเจ้าเห็นโนวิสในเมืองเจ้าจะทำยังไงล่ะ ให้ของให้เอ็มกับเขา ใครบอก ก็จะมอนเตอร์ ข้าไม่คิดว่าเจ้าคิดถูกมันเป็นความช่วยเหลือที่แท้จริงแล้วเหรอ อ้าว ไอ้ลุง เสียเวลาแล้วเฟ้ยต้องมาตอบใหม่หมดเลย แต่การตอบผิดนี่ก็ดีนะครับให้เราจำขึ้นใจแต่จริงมันไม่จำเป็นเลยครับเพราะ skill เวลาเรากดดูถ้าเป็นแพทนี่มันจะบอกเลยว่า อัพเท่าไหร่เนี่ยได้นี้ บอกเขาถูกต้องแม้แต่โนวิดก็ต้องการต่อสู้ตัวเองข้าเชื่อว่าเจ้าทำถูกต้องแล้วตกลงงั้นเมื่อเจ้าในปาร์ตี้ก็ทำยังไงล่ะ เดี๋ยวปาร์ตี้จะทำยังไงเหรอ พา monster รวมกันสามทีเดียว มีแถวหน้าคุ้มกันสิครัชถูกต้อง ความว่องไวและการโจมตีของไนท์มีบทบาทสำคัญในปาร์ตี้ไนท์ส่วนใหญ่อยู่แถวหน้า แล้วก็ตายก่อนเพื่อนนะครับ นี่เป็นคำถามไอ้คำถามสุดท้ายอะไรคือความสำคัญที่สุดของไนท์ เกียรติยศ ถูกต้องไนท์จะชีวิตชีวิตเพื่อเกียรติยศของตัวเอง เจ้าต้องจำใส่ เอ้ยเจ้าเจ้าจำใส่ใจไว้ตลอดชีวิต คำถามข้าหมดแล้วด่านต่อไป ไหนวิส ไหนวิสเดอร์ไหนคนไหนว่าวิสเดอร์ นี่หรือเปล่า อ่าจุดจุดจุดมีอะไรหรือ การถามคำตอบครับตามเข้ามา ชิปมันพาไปเลยเว้ย โอ้ต้องรอคิวนะครับตอนนี้ โอเค รอคิวยาวแล้ว ตอนนี้มีทั้งหมดสี่คนในห้องสามคนเดียวหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวผมจะ skip ช่วงนี้ก่อนนะมันจะรอคิวนานอยู่ โอ้ย มัวแต่นั่งอ่านโมมันถึงคิวผมนะครับ ผมไม่เอาเลสมาด้วยนะ โอเคตอนนี้คือการสอบ ขั้นแรกนะครับเมื่อกี้ผมนั่งรอห้อง นั่งเบรกเลย ชิวครับชิวชิว เป้าหมายของห้องนี้ก็คือฆ่าให้หมดอันนี้เป็นห้องแมลง มัวแต่เล่นเฟซตะกี้ <laughs> คิวเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ที่ประมาณผมโชคดีได้คิวที่สาม แต่ตะกี้มีคนตามเข้าห้องมาเยอะเลย ไปต่อกันเลย ที่จ่านี่เป็นธาตุไฟโอเคมีสตันเลยหนึ่ง เดี๋ยวค้างคาวแดงต้องรีบเก็บนะครับ เพราะมันจะทำให้ผมตาบอดอุตส่าห์ใส่แว่นกันแดดแล้วละนี่ก็ตาบอดได้มีท่อไว้น้ำ ผมลืมไปเลยว่าต้องเตรียมของปั๊มมาด้วย ผมมาเล่นมาแค่สิบกว่าขวดเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นไง ว่าแล้วเชียว นี่การนี่ อืม เออ ตบแรงมาก เดี๋ยวรอหายตาบอดครับ เดี๋ยวผมไปแบสใส่ เอ้ย ติดนานจังเว้ย เออ โอเค โอเค ห้องสุดท้าย โอ้โห จิ๊บจิ๊บ ไม่อ่านแล้วครับ ก็เป็นพวกนี้ มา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  เฮ้ยไม่ได้เบรกแรง แล้วก็เพิ่มโบนัส damage ด้วย ประมาณ ห้าหกวิ พันแรงขึ้นมาสิบกว่า อ่า เรียบร้อย ที่สุดการทดสอบแล้ว ง่ายครับ ถ้าการ์ดตกตัวสุดท้ายก็คือกรี๊ดอย่างนั้นน่ะ ต่อไปหาใคร ไม่ใช่คนนี้คนนี้ต่างหาก โอ้ยินดีต้อนรับมาถึงทดสอบของ นี่แล้วเขาชื่อเอมมี่เป็นสมาชิกของยูไนท์ไนท์คิวแห่งพอนเทล่า ผลทดสอบของข้ามีเกี่ยวกับมารยาทและสมบัติผู้ดี จงตอบคำถามของข้าอย่างตรงไปตรงมาเพื่อที่ จะได้ประเมินเจ้าเข้าใจไหมเอาละเดี๋ยวประมาณละเอาอีกละครับแนวตะกี้อีกละ ต่อไปข้าได้เจอเจ้าถึงไนท์อันเร็วทดสอบกันเลยเมื่อเจ้าเป็นไนท์แล้วตกอยู่ในสนาม ตกเอ้ย เจ้าอยู่ไหนแล้วเมื่ออยู่ตามถนนในเมืองเจ้าจะหาสมาชิกปาร์ตี้ด้วยวิธีไหน ตะโกนหา <laughs> สร้างห้องขึ้นมา แล้วคอยเดินหาผู้เล่นเนี่ยมีปาร์ตี้ก็ต้องสร้างห้องนะครับดี มีปาร์ตี้เรียวเดียวกันมีทั้งพีชปีศาจ hunter assassin และ blacksmith เป็นสมาชิก หกคนนะออกล่า monster ในพีระมิด เจ้าอยู่ชั้นสี่เจ้าควรทำยังไง มองเป็นรอบๆอย่างระมัดระวังรวบรวบรวม monster หาปาร์ตี้ เดินนำขบวนอยู่หน้าสุด มีคนกำลังล่า monster อยู่ใกล้ๆกับปาร์ตี้ของเจ้าทันใดนั้นเขาก็หายตัวไปวิ่งหนีนั่นเอง และปาร์ตี้ของเจ้ากำลังตกอันตรายเจ้าจะทำยังไง คุ้มกันปาร์ตี้ไปอยู่ด้านหลังแล้วต่อสู้ร่วมกัน ขี่พิโกปิโก้แล้วหนีไปเลย เอาอะไรดีว่าคุ้มกันปาร์ตี้ <laughs> อะไรมาเซลอะไร โชคดีที่สมาชิกของเจ้าทั้งหมดรอดตายมาได้ ตอนนี้พวกเจ้าพบกับผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่ระหว่างทาง เขาร้องขอความช่วยเหลือเจ้าจะทำยังไง บอกให้พีทในปาร์ตี้ช่วย นะเสร็จสิ้นแล้วและปาร์ตี้ของเจ้ากำลังแยกกันไป เจ้าแล้วไอเทมมีค่าชิ้นหนึ่งแล้วเจ้าจะทำยังไง เอาให้กับคนที่มีส่วนใน quest มากที่สุดเก็บไว้ตัวเอง จริงๆก็ต้องเก็บไว้ตัวเองนะครับ ที่จะร่วมกับปาร์ตี้ไว้ปาร์ตี้โอเคแต่จะร่วมคือเจ้าแยกทางปาร์ตี้ไปแล้วเจ้าได้ เข้าไปอยู่ใน เมืองเพื่อขายไอเทมแต่มีคนอื่นซื้อขายไอเทมอยู่เต็มไปหมด เจ้าจะขายไอเทมยังไง ตอนใน chat room นะครับ เจ้าเห็นกำลังขอทานอยู่เจ้าจะทำยังไง สอนให้เขาไปล่า monster นะครับ เจ้ากำลังออกล่า monster ด้วยตัวเดียวเจ้าขี่บิวโก้ผ่านป่า ระหว่างทางเจ้าพบคนกำลังหลงทางเจ้าจะทำยังไง พาเขาออกไป ให้บัตเตอร์ไฟวิ่งกับเขา ต้องพาเลยครับว่าเขาหลงป่าอยู่ บอกทางก็เหนื่อยไม่รับผิดชอบเท่าไหร่เจ้ากำลังติดพันอยู่กับการต่อสู้และใช้ไอเทมฟื้นพลังหมดแล้วชีวิตของเจ้ากำลังจะหมดลง เจ้าอยู่ในสภาวะวิกฤต เอาละเห็นพีทเดินผ่านมาเจ้าขอช่วยเหลือยังไง ฮิวหน่อยเด้ <laughs> ช่วยฮิวหน่อยได้ไหม ถึงเวลากลับเมืองแล้วเจ้าเห็นเห็นตกระหว่างทางเจ้าทำยังไงกับมันจริงๆก็เก็บนะครับ ดูว่าเป็นของใครนะครับ ตอนนี้เจ้าสิ้นสุดการทดสอบของข้าแล้วเจ้าทำได้ดีมากเจ้าเป็นไนท์แท้จริงบทต่อไปอ่าไนท์ อ่าเอ็ดเอ็ดมอนเอ็ดมอน คนไหนวะเอ็ดมอน ไอคนนี้เอง อืมถึงตาข้าแล้วที่ทดสอบเจ้า เจ้าจะเป็น เจ้าจะทำได้ดีเท่ากับที่ข้าทำเมื่อก่อน มาหรือเปล่า ข้าชื่อเอ็มมอด โอ้ยคุยอะไรกันนักหนาเฟซบุ๊กเนี่ยสมาชิกของกิลไนท์คอนเนล่า ไนท์ควรจะเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นดังนั้นเราควรจะจริงใจและ คงความซื่อสัตย์ไว้ตลอด ในการกระทำพูดจาและการตัดสินใจเราควรคำนึงถึงประชาชน ด้วยบางคราวเราต้องเป็นดั่งสายน้ำไหลบางคราวก็ต้องเป็นมั่นคงอย่างหินผา บ้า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  เราไม่ฆ่าใครโดยไร้เหตุผล <laughs> หรือสนุกสนานในการปลิดชีพ ถึงชีวิตอื่นจึงนำลงลำลึก เข้าไปภายในตัวเองจุดๆๆวันนี้เราจะเริ่มทดสอบแล้วจงแสดงความศรัทธาของเจ้า หืมทดสอบอะไร อ๋อผมรู้ละ เราจะไม่ ฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นไม่จำเป็นนะ เราก็นั่งรอไปเลย ชิวๆจนกว่าจะหมดเวลาสอบนะครับ เดี๋ยวผมขอสคริปต์ก่อนแล้วกันนะ โอเค นั่งรอสักพักอะคราวนี้มีคนเข้ามาเต็มห้องเลย <laughs> คราวนี้มันไม่ให้สอบเดี่ยวๆนะพอมันเป็นสอบนี้คือนั่งรออย่างเดียว เอ้าตั้งห้องนี้ไม่ได้ครับ โอ้ย รอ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  อ่ะโอเคผมสอบผ่านละ เจ้าได้แสดงถึงบุคลิกภาพตัวเองได้ดีทีเดียว จนรับการทดสอบขั้นสุดท้าย หาเสื้อเกรย์เสื้อเกรย์คนนี้จำได้ อ่าสวอตแมนควายอะดูดิเป็นนักดาบเป็นแก่อะลุงเอ้ย เสื้อเป็นสวอตแมนน้อย ซอสแมนน้อยอ่านที่ถูกไหม อยากเป็นไนท์ เจ้าหายก็สอบแต่ทุกคนหมดแล้วเหรองั้นถึงตาข้าแล้วสิข้าต้องไม่เหมือนกัน การทดสอบก่อนอื่นมาคุยกันก่อน ทำไมเจ้าถึงอยากเป็นไนท์ล่ะ ไม่พอใจกับปัจจุบันเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ไม่พอใจปัจจุบันแล้วกัน อ้าว อย่างนี้หลุดแน่นอนครับ เวรกรรม โอเคครับ เมื่อกี้หลุดเซิร์ฟเวอร์หลุดหลุดเฉยเลยโอเคเราไปสอบกันต่อ เฮ้ย ผมปรับเซิร์ฟเวอร์แต่ว่ามันก็นี่อยู่ดีอะมันก็ยังหลุดในเมืองบ่อยอยู่ดี ความพึงพอใจดูเหมือนมี ยอดกราบแล้วนี่ มันก็ควรเป็นไนท์ล่ะ แต่ซ่อนแม่แล้วความเงินลอยไม่เออบาบาบาทำไนบาบาบา เป้าหมายนะครับ ไม่พอใจเป้าหมายงั้นหรือใช้เป้าหมายใหม่ๆคือสิ่งสำคัญ ในหัวของเจ้าเต็มไปด้วยเรื่องเกี่ยวกับไนท์บางครั้งเจ้าก็คิดว่าเจ้าไม่เหมือนกับคนก็ได้เข้าใจข้าเข้าใจ แต่มีบางอย่างเอ้ยมีบางคนที่ไนท์เป็นไนท์อย่างไร้เป้าหมาย พวกวัยรุ่นมักสร้างปัญหาทำให้เกียรติยศของไนท์ด่างพร้อย และทำให้เกิดปัญหาขึ้นเจ้าก็ด้วย เมื่อเจ้าเป็นไนท์แล้วเจ้าจะไม่สามารถกลับมาเป็นซอสแมนได้อีก เจ้าได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะไนท์ ไนท์ก็คืออัศวินนะถ้าเจ้าเป็นอัศวินได้ตอนนี้เจ้าทำอะไร ข้าอยากรู้เรื่องของไนท์เพิ่มเติม เป็นท่าทางที่ดีทีเดียวเจ้าอยากรู้เรื่องอะไรล่ะ วิธีที่ไนท์จะเติบโต เจ้าจงออกไปค้นหาไนท์ เช่น เจ้าจงออกไปค้นหาไนท์เช่นเจ้าแล้วถามเขาหลายๆเรื่องคิดถือว่าข้าเป็นรุ่นพี่ของเจ้า อุ้ยพูดยาวเกินไปแล้วข้าขอโทษด้วยจะทำเจ้าเสียเวลานะ ข้ายินดีได้คุยกับเจ้านะ ทำให้ข้าหวนคิดถึงตอนที่ข้ายังเด็กขึ้นนานมาแล้ว เราเข้าหัวหน้ากันเถอะ ว่าเขาคิดยังไง อย่างห่วงเรื่องนั้นข้าจะเล่าเรื่องของเจ้าให้ฟังเองไปเถอะ โอเคครับ เราสอบครบทุกคนแล้วครับ ตอนนี้ไปหาหัวหน้าอศวิน อุ้ยอุ้ยหลักหลักหลัก เราต้องนั่งตรงนี้คุกเข่าให้เขาอ่า โอ้แล้วเราพูดแล้วเหรอที่โกต้าใช่มีความจริงใจความซื่อสัตย์ความแข็งแกร่ง ความสุภาพความเคร่งครัดและความอ่อนน้อมมากแค่ไหน ในระหว่างการทดสอบเรา ทุกคนกำลังจับตาดูเจ้าอยู่ การที่เจ้าจะเป็นอศวินหรือเปล่านั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ ของเรา มานั่งฟังความเห็นว่ายังไงวันนี้บอกยังไงบ้าง ข้าจะพูดอะไรอีกได้ละครับ ข้าต้องเห็นด้วยอยู่แล้วเขาคือคนที่สามารถเป็นอศวินได้ เฮ้ คนก็บอกว่าอืมข้าคิดว่าข้าชอบเจ้านะเจ้าคิดว่าไงล่ะ ถามอีกคนนะครับคนบอก จริงๆข้าก็ยัง มันเอจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ดีขนาดนั้นหรอกแต่ ข้าเชื่อในอนาคตเขาจะดีขึ้นกว่านี้ ข้าหวังว่าเขาจะซื่อสัตย์ต่อไปข้าเห็นด้วย ถามอีกคนนะครับอีกคนจุดๆเห็นด้วย <laughs> อีกคนล่ะ เขาน่าจะเหมาะนะ เขาทำทดสอบ ลองความทดสอบข้าได้ดีทีเดียวเขายังไม่สำเร็จนักหรอกแต่เขาจะเป็นได้ยิ้ม ข้าเห็นด้วย บอกคนเห็นของเจ้ามาสิ ทุกคนมีเพชรซ่อนอยู่ในตัวแม้ว่าดูภายนอกจะไม่งามนักก็ตาม <coughs> แม้ว่าภายนอกจะไม่งามนักก็ตาม ข้าตระหนักถึง คุณค่าของเพชรของเราเพชรนั้นจะช่วยให้พวกคุณได้สักวันหนึ่งตัวสีมันเล็กผมอ่านลำบากเลย สุดท้ายนี้ เราอยากฟังความเห็นของเจ้าหาคนสุดท้ายนะครับข้าพูดข้าไม่พูดมากหรอก เราได้พูดเรื่องนี้กันไปหมดแล้วเด็กคนนี้สามารถแสดงให้เห็นว่า เหมาะที่จะเป็นอศวิน ฮ่าฮ่าทุกเห็นด้วยวันนี้ถึงเวลาของเจ้าพูดอะไรบ้างแล้ว ที่ข้าคิดก็คือผ่านโอเค ถ้า อาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมในทุกนะเอ้ยทุกการทดสอบแต่ ก็ได้แสดงให้เห็นว่าเจ้าเหมาะสมที่เป็นอศวิน โอ้เรียบร้อยนะครับณวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในไนท์คิว แห่งพอนเทล่าแล้วจะเป็นไนท์ที่มีชื่อสัตย์ ต่อผู้ยากไร้และอ่อนแอ โอ้โหนี่ยามาเจ็ดขวดนี่คือของขวัญให้ความดีๆของเราของมอบให้เจ้า ไปได้แล้ว เจ้าคืออนาคตแห่งเหล่าไนท์ทั้งมวล เรียบร้อยนะฮะเป็นอศวินเรียบร้อยนะครับ เลือดเด้งขึ้นมาเป็น สี่พันแปดร้อย สุดยอด แล้วก็ skill ของไนท์ ตอนไนท์เทียนควิกเคน ผมว่าผมจะเล่นสายหอกนะครับอันดับแรกผมต้องอัพ ทีปิโก้ปิโก้ก่อน อืม Charge Attack รู้สึกว่าโดนตัดทิ้งไปแล้วก็ ซอสควิกเคนมีเป็น skill ของโซลิง ซึ่งโซลิงใน patch นี้ยังไม่มี โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับตอนนี้เป็นไนท์อศวินเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปหน้า จะเป็นไงก็ขอฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวถอดซิกเกอร์เอาก่อน <laughs> นี่ เรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ